โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับในคลิปอยู่ใน Monster Hunter Rise ในคลิปนี้นะผมจะมาล่า Diablos ใน Master Rank นะ ก็น่าจะเป็น quest สุดท้ายของเขาหรือเปล่าใน Master Rank ก่อนที่จะมีอัปเกรด quest แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะได้เล่นจบทุก quest หรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูก่อน ดังเงาะขอกินให้เรียบร้อยก่อน อาวุธเนี่ยผมก็ยังใช้ดาบคู่เหมือนเดิมนะ เพราะว่าคาดหวังที่จะตัดหาง Diablos ให้ได้ โอเค พร้อมแล้ว ไปกันเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นแล้ว Diablos ไม่รู้ตัวเหรอ ขอขี่หางหน่อยแล้วกัน อุ้ยไม่ถึงไม่ถึง คำราม โอเค รู้เรื่อง ได้ stack เลยหรือเปล่า โอ้ ไม่ได้ โอ้โหโดนชนด้วย อุ้ยแรงนะ เฮ้ย แรงเอาเรื่องอยู่นะ ถ้าไม่ดี 40% หรือเปล่าเมื่อกี้ 30-40% อันนี้น่าจะสัก 20-30% แต่ว่าตีแรงมาก นั่นแน่ติดจับแล้ว ไปสบายเลยครับ เกตถึงแล้ว โอเค ลำสวยๆเลย อุ้ยไม่ค่อยโดนจุดอ่อนเลย เอ้า ลุกเร็วมากนะ Diablos ค่อนข้างที่จะลุกเร็ว พอสมควรเลย ทำอะไร อุ้ยไม่ถึง โดนฟาดใส่หน้าด้วย โคตรแรง แรงผิดปกติแท้ นี่มันแรงขนาดนี้เลยเหรอ Diablos เนี่ย อุ้ยกดผิด โอ้โอ้โอ้ พี่ โอ้โหโดนแฟด เสียดาย ผมกดช้าไปเมื่อกี้ เริ่มมาขวดยา3ขวดเลย ไม่เร็วไม่เร็วรอบนี้ มีแววว่าขวดยาจะหมดตัวนี่แหละ สวย อุ้ย ไม่ถึง ยังไงยังไง ขอจับตายนะ เพราะว่ากับดักผมหมดตอนนี้ ผมต้องทำกับดักใหม่ แต่ก็ขี้เกียจทำ จับตายเลยก็ได้ นานๆทีจับตาย สักหน่อย Diablos ไม่โดน โอเค ชาร์จ ฟันหาง ฟันหาง แต่หรือเปล่า โอ้โห เราก็โดนเหมือนกันนะ อุ้ยยังไงอะเพิ่งเห็น เล่นมันฮันตั้งนาน เพิ่งเห็นว่ามันมีตรงนี้2จุดเลยเหรอ จริงๆนะ ผมเล่นมาเป็น100ชั่วโมงเพิ่งจะเห็นนี่แหละ ต้องยอมรับจริงๆ ว่ามีตรงนี้แค่2จุดเลย ไม่เคยสังเกตนะ มาเร็วมาเร็วไม่นะ อย่าดี โอ้ดำดินน่ะ อุ้ยอุ้ยโดนมาโดนมา นั่นแหละ สวย เยี่ยม แม่ ใช้กลยุทธ์นิดหน่อย ตีหลังไม่โดนเลยอะไม่ใช่ไม่โดนสิ damage เบามากเลยอะ ชุดก็บวก attack นะ โอ้โห แรงอะไรเบอร์นั้น Diablos Master Rank เนาะ อุ้ยโห หางหน่อยขอเล็งหางเป็นพิเศษหน่อยอาจจะตัดหางได้ เอาเหนื่อยเหรอเหนื่อยใช่ปะ โอเค เหนื่อยก็โอเค ยังไงยังไง ตัวแตกไปเอ่ย อุ้ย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 เต็มเต็มเลย ถอยครับถอยเลยถอยเลย อุ้ยอุ้ยหางมาหันหางมาโอ้ไม่ถึงอ่ะแซดเลยเมื่อกี้ เอ้าโอ้โหอันนี้แซดกว่า <laughs> ลงมาเฉยเลยเรา เร็วเร็วเร็วขึ้นขึ้นขึ้น ทำไรอ่ะหนีเหรอโอ้หนีอ่ะไม่เป็นไรตามตามตาม ตามเลยแล้วกันไปไหนลงข้างล่างใช่ไหมเดี๋ยวเราตามไปกระทืบเลย มาตามมาถึงแล้ว ก็ขอซะหน่อย อุ้ยอุ้ยยังไงยังไง นั่นแหละเอฟเฟกต์คำรามไม่มีผลนะตอนนี้สวยอยู่ ยังไงครับยังไงครับ เอ้ยไม่มีอาการล้มไม่เห็นเลยเหรอไม่นะ โอเคไม่โดนเมื่อกี้โอเคสวยๆเลยสวยๆโอ้ยดำดิน เฮ้ยบันเทิงแล้วโอ้ยไม่ทันแล้วก็ไม่ตายด้วยโอเค เอ้า สวยอามูดอนทำดีทำดีทำดี มาขอขี้หน่อยเดียบอสแล้วก็ชนอามูดอน สักทีเฮ้ยอย่าติดหินนะขอร้องอย่าติดหินเด้อโอเคไม่ติดหินคือผมเคยชนติดหินเว้ยแล้วทีเนี้ยมันก็ล้มเลยขี่ไม่ได้ชนติดหินเฉย สุดท้ายตัวละครอีกตัวหนึ่งก็หนีไปแซดเลยตอนนั้น มาเลยเศร้าเลยเศร้าเลย ชนหน่อยชนหน่อย โอเคแล้วอีกทีนึง นอน คูลดาวทันไหมเอ่ยวายบัก หวังอยู่นะลึกๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยหวังอีกทีนึงโอเคได้อยู่ สวย ผู้แรงเอาเรื่องนะ545 damage แต่ก็เนาะ Master Rank ก็ต้องแรงประมาณนี้แหละ ยังไงเดียบอสยังไงครับ ขอตัดหางหน่อย ลำต่อใส่หางเลยเก็บเกรดไปด้วย สวย สวยงามอุ้ยถึงไหมถึงไหมโอเค อุ้ย ยืนนิ่งเฉยไม่รู้เป็นไรเอ้าติดแท็บเหรอ วัด ติดพิษด้วยสวยสิ เหมือนว่าเวลาแมวระวังแท็บเนี่ยเขาจะติดพิษเลยนะ ถือว่าค่อนข้างดีอยู่ ทุน damage ไปได้เยอะเลย โอ้โหอันนี้ก็ได้เยอะเหมือนกัน ทำไรดำดินเหรอ ว่ามาใครโดนใครโดนว่ามา แน่เราโดนเราโดน มาเร็วมาเร็วหันมาหันหน้ามาหันหน้ามาเร็วเร็วลูก เร็วเร็วเร็วหันเร็วเร็วไอ้หันมาแล้วถึงไหม ถึงอยู่โอเค ถือว่าโอเค มา มองไม่เห็นแล้วตอนนี้ลำสบายเลยไม่นะโอ้โห ชนพอดีเลยเมื่อกี้ แย่พอควร ชิ้นส่วนบางแต่แตกแล้วเมื่อกี้เหมือนผมเห็นว่าเข่าเขาแตกนะใช่ไหมเข่าเขาแตกไปแล้วเมื่อกี้ เอาสิเอาสิ อุ้ยดำดีอีกแล้วว่ะดำบ่อยเกิน ใครโดนว่ามา เหมือนว่าจะเลี้ยงหมาแมวเรานะอ๋อไม่ NPC เราโทษทีโทษที นะครับยังไงครับ ต่อไหมต่อไหมเอ่ยต่อไหมเอ่ย โอเคโอ้ปิวเลยเราใครชนเนี่ย อ๋อ ลักหน้าคาดาคิมาเติมเหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยอุ้ย ยังไง อยากรับคมอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง ขอรับคมก่อน เอาหนีเหรอใช่ปะ นั่นไงหนีละ เออตามเลย เซ็ง มาเก็บให้เรียบร้อย มีอะไร drop อีกโอเคตรงนี้ ไปโซนไหนเอ่ย อยู่ข้างบนใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราตามไปข้างบนเลย อุ้ยสวย timing ดี อุ้งลำเต็มเต็มหางแต่ก็ยังไม่ขาด สวยต่อ ยังไงครับเขาแตกแล้วเดี๋ยวหางก็ขาดเองแหละอุ้ยอุ้ยอุ้ย ถ้า damage มากพอนะ เอาอีกแล้วดำดีอีกแล้วเออไม่นะใครจะโดนเอ่ย อุ้ยเรานี่ไง โอ้ยโดนจริงด้วยเฮ้ย หางเหลี่ยมจังเลยครับเนี่ย ไม่ได้กลมแล้วแต่มันเหลี่ยมนี่ไงเหลี่ยมสองรอบเลยโอ้โหเหลี่ยมจริงๆ ได้ เหลี่ยมขนาดนี้รับไม่ได้นะเนี่ย จะหน่อยจะหน่อยจะหน่อย โอ้โหตกดินเลย ตกดินเลยตกดินเลย มาชาร์จ อุ้ยอุ้ยยังไง โอเคหัวแตกไปหัวแตกไป โอ้ไม่นะไม่นะ โอ้ยเกือบไปเกือบไป แล้วหน่อย อู้ ทำไงทำไมโอ้ได้ไงเต็มๆเลยว่าแล้วเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน ดื่มเพื่อสุขภาพไว้เร็ว เดี๋ยวโดนชนนั่นไงว่าแล้วเชียวว่าจะโดน ต้องโดนบ้างแหละต้องโดนบ้างแหละโอ้โอ้ ตัวใหญ่เปล่าแหละเอ้ยโอ้โหไม่เปล่าแล้วไม่เปล่าแล้วเราเล่นเราเล่นเอาก่อนเอาก่อน อุ้ยหางสวยหางสวยมุมดีมุมดี ไม่ขาดสักทีนะหางเนี่ย ตีมาจะ10 นาทีแล้วหางยังไม่ขาดอีกเหรอเฮ้ยเกินไปเปล่า จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย ไม่สิต้องเรียกว่าหางทำด้วยอะไรเนี่ยไม่ขาดสักที โอ้ดาบเราแตกแล้ว เต่ง อุ้ยสวยสวยลำดีมากเลยเมื่อกี้ DPS เน้นบินเน้นบินอย่างเดียว อ้าวหางขาดดีมากเยี่ยมเซเลยเซเลย เริ่มเซแล้วเริ่มเซแล้ว อุ้ยอุ้ยทำอะไรครับทำอะไรครับโอ้มีคนนอนเมื่อกี้เห็นแวบๆใครนอนเนี่ย NPC เราเนี่ยลูชิก้าเหรอ อุ้ยไปไหนหนีเปล่าหนีเปล่า ไม่หนีก็ลำต่อเด้อ
You're the best, buddy.
สวยนั่นแหละมุมดีมุมดี โดนหัว อุ้ยโดนเราดิโดนเราดิโอ้ไม่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยแท็บแท็บแท็บ
Kind.
อุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนเมื่อกี้เกือบโดน นิ่งเข้าไว้อ้าวนิ่งจริงด้วยมันเหนื่อยโอ้ย อุ้ยโดนชน เอาก่อนดีกว่า มารับคมหน่อยแล้วกัน ไม่ปล่อยให้รับคมเลยเหรอจิตใจทำอะไรนะ อยู่วิ่งมาโดนแถบเฉย ก็สบายหน่อย รู้สึกว่าเขาสองอันจะแตกได้หรือเปล่านะ ถ้าแตกได้ก็โอเค แต่เราจะตีแตกหรือเปล่า โอเคลำได้สวยโอ้ไม่ถึง หนีแล้วใช่ปะโอเคหนีไปแล้ว
You must
หนีไปไหนอะข้างๆเองเหรอโอเค ขอจัดหางก่อน
Perks of the job.
ได้หางหรือเปล่าหางของเดียบอส ถ้าได้ก็จะโอเค เอ้ยก็ได้นี่ ก็บ้าแล้ว มาเร็วมาเร็ว ในแมป2ตัวขี่ไปแล้ว ขี่ไม่ได้แล้วอ่ะเสียดายจัง ขอรับผมแป๊บ อันนั้นแน่มาเล่นน้ำเหรอเราอ่ะหึ อยู่นิ่งๆนะจะขอขี่ต่อ มุมดีมุมดีอย่างนั้นแหละมุมดี ลำใส่ คำรามคำรามไปไม่คำรามแต่ดำดินเลยเหรอ ใครโดนใครโดนว่ามา เฮ้ยเราโดนโอเค โอ้ยโอ้โหมุกเดิมเลยอ่ะเฮ้ยมุกเดิมเลยอ่ะเอาหางฟาดอ่ะ ขนาดหางด้วนแล้วเนี่ย ยังเอามุกเดิมมาเล่นเลยโอ้โอ้ my god โอ้ my god ขอฮิวแป๊บขอฮิวแป๊บอาการใกล้ตายแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อนเราไปขี่มันมาชนแล้ว ตรงนี้เขาเรียกว่าใกล้ตายแล้วหลักๆเท่าที่สู้มานะ มาเร็ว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 โอ้ my god โอ้ยอย่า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  ทำอะไรครับทำอะไรครับ ชนต่อชนต่อ อุ้ยล้มล้มล้มอย่างนี้แถมอาการใกล้ตายออกแล้วสวยไม่มีกับดักนะเราจับไม่ได้ต้องจับตายเลย อย่างนี้ก็ทำสบายสบายหน่อย อย่างนี้แหละสวยลุกขึ้น โอ้ยไม่สบายแล้วไม่สบายแล้ว อุ้ยอย่าอย่าอย่า นั่นแหละ ดำดินแล้วเหรอเอ้ยดำบ่อยเกินจะดำบ่อยไปไหนเนี่ย อุ้งไม่โดน หมดแล้วขวดยาหมดแล้วฮัลโหล ขวดยาฟรีหมดแล้วนะ หัวแตกหัวแตกหัวแตกนั่นแหละหัวแตกไป เขาหักหรือยังเมื่อกี้ลืมสังเกตเห็น มาขวดยาพร้อม เขาไม่หักเหรอ โอเค ไม่เป็นไร อ้าว เรียบร้อย จบสวยอยู่ ไม่ยากไม่ยากนะตัวนี้
Have you sustained any injuries?
แต่แค่มันตีแรงอะคือโดนตีก็แบบ หูเจ็บมากเลยอะ 30-40% อะ
I'm fine. I have fulfilled my duty with honor.
ตีแรง เกินท่าบางท่า
That is all that matters.
ยิ่งถ้าเลือดเหลือ 50% ในที อาจจะโดน one shot เลยนะ ค่อนข้างแรง นี่ชุดราทารอสอัพเต็มเลยนะเนี่ย ไม่อยากจะโม้แต่ชุดราทารอสผมอัพเต็มนะ ช่วย เกรงใจกันหน่อย
I'm trying really hard to stay awake.
สิ โอเคพร้อม นอนนิ่งเลย ขอกลับไปรับคมที่บอกเกิดเราหน่อย ที่เต็นท์เราเลย
Come back!
เฮ้
What shall we do?
อาวุธของเรียบอสเนี่ยค่อนข้าง damage แรงนะ มีเวลว่าจะทำอยู่นะ เพราะว่าเป็นของ rare 9ที่ damage 340 เลยอะถือว่าแรงมาก แต่ว่าค่า critical เขาแย่ไปหน่อยอะก็ต้องทำใจนะ อาจจะต้องเปลี่ยนชุดเป็นชุดที่ไม่มี critical นะ เพราะว่าชุดนี้ผมเน้น critical ด้วย
Excellent.
นี่น่าจะลองชุดของมาเซโนนะ ต้องรอล่ามาเซโนก่อน
Yeah!
โอเค ชนะอีกหนึ่ง quest แล้ว โอเคอยู่ โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ